เริ่มเครียดอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วเราก็เริ่มกลายเป็นคนคล้ายๆกับคนโรคซึมเศร้าครับ เคยคิดจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วครับ
มีอยู่ สิบสี่ วิชาสอบตกไปแล้ว สิบสอง วิชา
ไม่ชอบที่จะเข้าไปอยู่ในที่คนเยอะๆไม่ชอบคนเยอะไม่ชอบเสียงดังไม่ชอบพูดกับใครแทบจะเป็น homesickness ไม่ชอบออกจากบ้าน สวัสดีค่ะ ชื่อพันธ์นะคะ อายุ สิบเจ็ด ปี ตอนนี้รับใช้ทีมนมัสการเป็น core team นะดูแลน้องๆเนาะแล้วก็เป็นหัวหน้า แอล จี ฝ่ายผู้หญิงค่ะ เมื่อก่อนพันเป็นคนเก็บตัวค่ะ แบบว่าไม่ชอบที่จะเข้าหาสังคม เพราะเรารู้สึกว่าแบบมันน่าเบื่อ มันหงุดหงิด มันเสียงดังเยอะแยะไปหมด เราไม่ชอบเสียงดัง แล้วเราก็เป็นคนที่แบบเชื่อในตัวเอง เราไม่เชื่ออะไรเลย เวลาที่พันอยู่กับตัวเอง พันชอบที่จะดู stream เกมค่ะ เป็นการที่แบบว่าดูคนเล่นเกม แต่ถามว่าเราไม่เล่นเอง แล้วก็ชอบฟังพอดแคสต์ หรือว่าเป็นแบบว่าดูที่เขาคุยกันเรื่องทฤษฎีการถกเถียงโต้แย้งอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะพันรู้สึกว่าเออมันมีเหตุมีผล เราเชื่อในเหตุและผล พันเข้ามาหาพระเจ้าได้จากตอนที่แม่พันเริ่มที่จะเปิด แอล จี ทำ แอล จี กับกลุ่มเล็กๆ แล้วเขาก็หาคนไปเล่นกีตาร์ให้ ตอนนั้นก็ขอพี่ลูกพี่ลูกน้องของพันที่เป็นมือกีตาร์ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ว่างอะไรอย่างงี้ เขาก็แบบหาทั่วเลยมองไปทางอื่นแบบหนักมาก สุดท้ายเขาแบบจนปัญญาแล้วเขาก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าเออพระเจ้าขอให้พระเจ้าประทานคนที่สามารถนำนมัสการได้ที่ แอล จี แล้วแม่ก็หันมาข้างๆ แล้วแม่ก็แบบพัน เห็นพันเล่นกีตาร์อยู่ตอนนั้น พันไปเล่นกีตาร์ให้ที่ แอล จี ให้แม่หน่อยได้ไหม พันก็แบบอะไรพันทำไม่เป็นอะไรเงี้ย แต่ว่าแม่บอกว่าก็แค่เล่นดนตรีร้องเพลงให้ที่ แอล จี เฉยๆ พันก็แบบชอบสายดนตรีอยู่แล้วไง ก็เลยเออไปก็ได้ แล้วแม่บอกงั้นวันอาทิตย์นี้ไปโบสถ์กับแม่นะ เพราะว่าจะไปดูว่าเขานำกันยังไง ก็เข้าไปดูแล้วก็เห็นบรรยากาศของโบสถ์เนี่ยมันแตกต่างจากที่เราคิดไว้เยอะมากๆ มันแตกต่างจากที่ดูในหนังอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเข้าไปบรรยากาศกลับอบอุ่น แล้วก็มีพี่ได้พาพันได้ลงมาในรอบนมัสการของอับเลส แล้วพันก็ได้เห็นการนมัสการของวัยรุ่นที่แบบว่า energy คือเปี่ยมล้นมากอะไรเงี้ย แล้วมันรู้สึกว่าแบบ มันมีพลังแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราประทับใจอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นก็ได้รับฟังคำเทศนาค่ะ ก็คำเทศนาวันนั้นพันทำให้พันรู้สึกว่าเออคริสเตียนเขามีเหตุและมีผล แล้วมันดู make sense มันแบบ เออมันเป็นเรื่องของความเป็นจริง แล้วถ้ามันคิดแบบนี้มันคิดได้ทำให้เรารู้สึกอยากศึกษาเข้าไปอีก เราก็เลยเปิดใจรับพระเจ้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลังต้องพูดก่อนว่าหลังจากตอนที่พันรับเชื่อเนี่ยพัน ไม่ได้ <laughs> เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นเพราะเราอยากที่จะศึกษาต่อใช่ไหมคะแต่เราเชื่อในเรื่องของคำสอนเราอยากที่จะศึกษาต่อตอนนั้นเราก็แบบไปค้นคว้ามาว่าอันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไรค้นคว้าหลายอย่างทฤษฎีมากมายคราวนี้มีพี่คนนึงได้มาท้าทายพันว่าพันยังไม่ได้เชื่อยังไม่ต้องเชื่อพี่ตอนนี้ก็ได้ให้พันลองอธิษฐาน พี่ท้าทายให้พันอธิษฐานเรื่องอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆก็ได้ พระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของพันพันก็เลยลองอธิษฐานเรื่องเล็กน้อยครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานพันแบบ บ่อยมากๆหลายๆเรื่องถึงสามครั้งมันก็ทำให้พันแบบโอ้มันต้องใช่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมจำนนเข้ามา ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงพันเนาะจากที่เป็นคน introvert ตอนนี้พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงให้พันเป็นคนที่สามารถพูดคุยกับคนอื่นได้ง่ายดายมากขึ้นอย่างเช่นการที่จะเข้าไปพูดคุยกับน้องๆที่เพิ่งมาใหม่ในครั้งแรกเนาะพันก็สามารถเข้าไปหนุนใจน้องๆได้ง่ายหรือการออกประกาศที่พี่เลี้ยงพันได้หนุนใจให้พันได้ออกประกาศตอนนี้พันก็ได้ประกาศและนำคนรับเชื่อมาแล้วก็ได้พามาเป็นสมาชิกของที่โบสถ์เราด้วยอะไรอย่างนี้มันก็ทำให้การทำให้เห็นการเติบโตของพันเนาะจากการที่แบบว่าเด็กที่แบบไม่ชอบที่จะเข้าไปอยู่ในที่คนเยอะๆไม่ชอบคนเยอะไม่ชอบเสียงดังไม่ชอบพูดกับใครแทบจะเป็น homesickness ไม่ชอบออกจากบ้าน แต่ว่า จากตอนนี้ก็เลยกลายเป็นคนที่เฮ้ยอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้มันต้องออกประกาศมันต้องทำงานมันต้องทำงานรับใช้อย่างที่แบบ คือมีค่ายที่ไหนเราก็อยากจะออกไปแบบเออไปไปช่วยเขาไปช่วยกันแบบว่านมัสการบ้างมาช่วยดูแลน้องๆบ้างให้ทุกอย่างที่พันทำมันไม่ได้เหน็ดเหนื่อยแต่มันมาจากพระเจ้า
สวัสดีครับ ชื่อเฟสนะครับ ตอนนี้อายุ สิบห้า ครับกำลังขึ้นม ห้า ครับ ตอนนี้อยู่อาเบครับ ได้รับหน้าที่เป็นมีเดียกับนมัสการครับ ส่วนหลักๆจะเป็นมีเดียคอย support เพื่อนๆอยู่เบื้องหลังนะครับ บุคลิกเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้จะเป็นบุคลิกที่ อ่าจะ ค่อนข้างอยู่กับตัวเองบ่อย ต้องบอกก่อนว่าครับว่ารู้เรื่องราวจากพระเจ้ามาจากคุณแม่ครับ คือว่าเราเกิดมาจากในครอบครัวคริสเตียนครับ เราก็เลยรู้จักพระเจ้าตั้งแต่เด็ก เราได้ยินเรื่องพระเจ้าตั้งแต่เด็กครับ ตอนตั้งแต่เด็กนะครับ เราก็ไม่ได้เชื่อพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องบอกก่อนว่าเราก็ฟังคำสอนมาเรื่อยๆ บางข้อเราก็สงสัย เราก็อาจจะไปถามมาบ้าง แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราเชื่อจริงๆ ก็คือพระเจ้าได้สำแดงในชีวิตครับ เมื่อก่อนครับ ประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ จะเป็นประมาณตั้งแต่ป หก ครับ เราก็ เริ่มเครียดกับการลงไปเรียนพิเศษช่วงนั้นเราก็เริ่มจากห่างมาจากพระเจ้าด้วย พอเราห่างจากพระเจ้าเนี่ยครับ เราก็เริ่ม ขาดความเชื่อไป เราก็ไม่ได้อธิษฐานเฝ้าเดี่ยวเลย หรือว่าอ่านพระคัมภีร์นั่นเองนะครับ ทำให้เราเริ่มเครียดอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วเราก็เริ่มกลายเป็นคล้ายๆกับคนโรคซึมเศร้าครับ เคยคิดจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วครับ แต่ว่าพระเจ้าก็ยังให้อยู่ต่อครับ เราก็มานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวทุกวัน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลำบาก มากที่สุดในชีวิตเลยครับ แต่ว่าหลังจากนั้นพระเจ้าก็ได้ คอยรื้อฟื้นเฟสขึ้นมาครับ เราก็เริ่มออกไปสังคมมากขึ้น มีคนลากเฟสออกไปเจอสังคมมากขึ้นครับ คุยกับเพื่อนมากขึ้น เป็นเหมือนการที่พระเจ้าได้วางแผนให้เฟสกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ อาเบนั้นมีส่วนช่วยค่อนข้างมากในชีวิตของเฟสครับ ในอาเบก็จะมีความอบอุ่นของเด็กๆของพี่ๆที่เราคุยกันตามปกติครับ เราก็จะคอยเล่นกัน เป็นสังคมที่คอยให้ความเชื่อกัน เฟสจะไม่ค่อยมีความ เชื่อในบุคคลมากนัก เพราะว่าเฟสคิดว่ามนุษย์นั้นเป็นคนที่เชื่อยากครับ เราก็ได้คุยกับพี่น้องกันมากขึ้น มันทำให้เฟสได้เติบโตในการพูดคุย ได้มีความคิดมากขึ้น ในทีมมีเดียกับทีมนมัสการเนี่ย ผมจะค่อนข้างสนุกไปกับการเล่นคีย์บอร์ดนะครับในทีมนมัสการ ก็เป็นเหมือนเราได้เข้าหาพระเจ้าด้วย แล้วเราก็ได้ทำให้น้องๆเนี่ยได้เข้าถึงพระเจ้าด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ อยู่อาเบสค่ะ ฟ้าเป็นเด็กต่างจังหวัด เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ คุณพ่อเสียตั้งแต่ฟ้ายังเด็กค่ะ คุณแม่เพิ่งมาเสียตอนฟ้ากำลังจะขึ้นป หก ค่ะ ฟ้ารู้สึกท้อหรือว่าเศร้ามากว่าคุณพ่อคุณแม่เราเสีย เราเราก็คิดว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ถึงมาเกิดกับครอบครัวเรา ทำไมเรา ไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน ฟ้าไม่อยากอยู่ในโลกนี้ เพราะพ่อแม่ พ่อกับแม่คนที่เรารักมาก เสียไปแล้ว แต่พอฟ้าได้มารู้จักพระเจ้า โดยที่น้าแมวเป็นคนรับ อุปการะฟ้า พาให้หนูมาอยู่กับพี่แอนพี่นาซึ่งเป็นน้องสาวของพี่แมวนะคะ พี่แอนพี่นาก็พาหนูมาโบสถ์หนูก็มาตามภาษาเด็กค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ปักใจเชื่อหรือว่าอะไรค่ะ ฟ้าก็ได้สัมผัสถึงความรักที่พี่น้องคนในโบสถ์มีให้ฟ้า ตอนนั้นที่ฟ้ากำลังรู้สึกเศร้าเสียใจตอนที่พ่อแม่ฟ้าเสีย ฟ้าได้มารู้จักพระเจ้า พระเจ้าก็เข้ามาเติมเต็มส่วนส่วนที่ฟ้าขาดหายไป มันทำให้ฟ้าเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองขึ้นค่ะ ตอนนั้นฟ้าอยู่ป หก ซึ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดย้ายมาอยู่ในกลางเทอมสองเลยค่ะ ปรับเรียนปรับตัวไม่ทัน ตอนจะจบนะคะ มีอยู่สิบสี่วิชาฟ้าก็ สอบตกไปแล้วสิบสองวิชา ตอนนั้นฟ้าก็ รู้สึกเครียด ทำไมเราถึงเรียนไม่ได้ หรือว่าทำไมถึงแบบดู ไม่ฉลาด หรือว่าแบบไม่ทันคนที่เขาอยู่มาก่อนแล้วอย่างนี้ ฟ้าก็จะพึ่งพาพระเจ้า อธิษฐาน แล้วก็ให้พี่น้องคริสเตียนอธิษฐานเผื่อ ฟ้าก็คิดว่าถ้าฟ้าผ่านจุดตรงนี้มาได้ ฟ้าจะยอมรับเชื่อแล้วก็จะรับใช้พระเจ้าค่ะ ฟ้าก็อธิษฐานว่าถ้าเกรดฟ้าขนาดนี้แล้วฟ้าสอบเข้าไม่ได้อะ ฟ้าจะทำยังไงฟ้าก็เลยอธิษฐานแล้วก็ให้พระเจ้าช่วยแล้วก็อ่านหนังสือพยายามมากกว่าคนอื่นเขาอะค่ะเพื่อให้ตัวเองเข้าไปอยู่โรงเรียนนั้นได้ในใจหนูว่าเป็นเพราะพระเจ้าหรือเปล่าเกรดเราขนาดนี้เรา มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเข้าไปโรงเรียนนั้นได้ค่ะเพราะว่าเขารับเกรดที่มัน สูงกว่า หนึ่งจุดแปด อะค่ะพอฟ้าเข้าสายน้ำผึ้งด้วยเกรดเฉลี่ย หนึ่งจุดแปด ฟ้าก็เรียนจนจบมสามพอจบมสามฟ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าให้พระเจ้าทรงนำฟ้าพระเจ้าก็ทรงนำให้ฟ้าเรียนสายอาชีพค่ะซึ่งเทอมล่าสุดที่ฟ้าจบด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะซึ่งเป็นการอัศจรรย์และพระคุณที่พระเจ้าทรงให้เกินความคาดหมายเลยค่ะ
จะให้กำลังใจน้องๆ ส่วนใหญ่จะเป็นการพูดคุยถามว่าน้องๆวันนี้เป็นไงบ้าง หรือถามว่าช่วงนี้มีประสบเจออะไรไหม เราก็จะคอยดูแลน้องครับ น้องๆจะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตอบเรา แต่ว่าที่จริงเราก็ควรจะเข้าหาตั้งแต่แรกครับ เป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันครับ
พันก็อยากจะหนุนใจให้ทุกคนนะคะ วางใจในแผนการของพระเจ้า พระเจ้าจะจัดเตรียมหนทางที่ดีสำหรับเราเสมอค่ะ ถึงแม้ว่าบางอย่างที่เราเจอเราอาจจะยังไม่เข้าใจมัน ทำไมเราถึงต้องเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมทางที่ดีที่สุดสำหรับเรา
อยากหนุนใจน้องๆในอเบสนะคะที่กำลังตั้งใจ ศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าหรือในระหว่างทางที่น้องตั้งใจศึกษาเรื่องราวของพระเจ้านั้นน้องท้อหรือเกิดความสงสัย น้องสามารถถามพี่ๆ พี่ๆคอย support น้องๆแล้วก็อธิษฐานเผื่อน้องอยู่เสมอค่ะ
สวัสดีค่ะ สิรินันท์กิติเวทาง ผู้นำกลุ่มอเบลสคริสตจักรกิจการของพระคริสต์สถานนมัสการรามคำแหง กลุ่มอเบลสเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มีใจรักรักพระเจ้า และปรารถนาอยากจะนำพระคุณและความรักของพระองค์ไปสู่คนมากมาย รู้สึกดีใจค่ะ ที่น้องๆได้มีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้า ที่คริสตจักรเราอยู่กันเป็นชุมชน เราสนับสนุนให้น้องๆได้เรียนพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นหลักการที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เราทำกิจกรรมร่วมกันหลายอย่าง อย่างเช่น การติวหนังสือ การเล่นดนตรี เล่นกีฬา และได้แบ่งปันทำความดีสู่สังคมค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ได้มีส่วนในการนำพาบุตรหลานมาที่คริสตจักร และอยากจะขอเชิญชวนผู้ปกครองที่มีลูกหรือบุตรหลานอยู่ในวัยมัธยม ได้พาน้องๆมารู้จักเพื่อนใหม่ และได้มีส่วนในการที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันในกลุ่มอเบลสค่ะ ขอฝากข้อพระคัมภีร์หนุนใจในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ หก จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาจะไม่พรากจากทางนั้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ให้เติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างแห่งความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า อาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ